ก็สวัสดีนะครับสำหรับวิดีโอนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการซื้อธีมนะครับที่ใช้กันในโปรเจกต์นี้นะครับ ซึ่งเป็นธีม Flatsome เนาะก็คลิกที่นี่ได้เลยนะครับ มาที่ okd.com นะครับ แล้วก็ /wpt นะครับ แบบนี้นะ แล้วก็มาคลิกที่นี่นะครับ เขาก็จะทำการเปิดหน้าที่เราจะสามารถซื้อได้มานะครับ ก็คือราคาธีมตอนนี้ก็คืออยู่ที่ 59 เหรียญนะครับอ้อ เดี๋ยวเพิ่มเติมนิดนึงนะครับ ในกรณีที่หลาย ๆ ท่านนะครับ รู้ว่ามีเพื่อน ๆ บางคนที่แบบว่ายัง ไม่ค่อยคล่องนะครับ ตัว WordPress เดิมนะครับ เพียว ๆ เลยเนาะแบบที่ยังไม่ติดตั้งธีมแล้วแบบว่า จะทำยังไงกับมันได้นะครับ ก็ผมมีคอร์สสอนไว้อยู่แล้วนะครับ เป็น playlist ฟรีนะ อยู่ที่ YouTube นะครับ ก็เข้าไปที่ YouTube นะครับ แล้วก็ slash นะครับ worawut แล้วก็ ccat h ฮ่องกงนะครับ แบบนี้ กด enter เข้าไปนะครับ ก็จะอยู่วิดีโอแรกเลยนะครับ ตรงนี้ นี่นะครับ ซึ่งผมทำเป็น playlist ไว้ให้นะครับ หรือว่าจะไปดูที่ playlist ตรงนี้ก็ได้นะครับ ตรงนี้ก็จะมีสอน basic ทั้งหมดเลยนะครับ การใส่ภาพ ใส่รูป ใส่ลิงก์นะครับ ใส่ไฟล์ ใส่แผนที่ ใส่ contact อะไรพวกนี้มีหมดเลยนะครับ ก็สามารถมาคลิกดูที่ตรง playlist ตรงนี้ก็ได้นะครับ หรือว่าจะดูที่วิดีโอนี้ก็ได้เนาะ แล้วก็นี่นะครับก็จะมี playlist นะครับ อยู่ 32 วิดีโอนะครับ ก็เลือกดูได้เลยเพราะว่าผมแบ่งเป็นตอนๆไว้ให้แล้วเนาะ แล้วก็ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับ <laughs> โอเค อันนี้ก็เรียบร้อยนะครับ ถ้าใครแบบว่ายังอยากดู basic นะครับ อยากใช้งานพื้นฐานอยู่นะครับ ก็เข้ามาที่ช่องใน YouTube ก็ได้นะ เพราะว่ามีไว้อยู่แล้วนะครับ โอเค อันนี้ก็ปิดไปเนาะ ต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำการซื้อธีม Flatsome กันเนาะ หลังจากที่เข้าหน้านี้นะครับ แล้วก็กดลิงก์มานะครับ ก็มาที่หน้านี้นะครับ ใครที่มีอยู่แล้วก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็สามารถทำตามผมได้นะครับ ก็คือทำตามต่อไปนะครับ ถ้าซื้ออีกเดี๋ยว <laughs> มันจะเกินนะครับ โอเค ก็ ลิงก์นี้เป็นลิงก์ Affiliate นะครับ ถ้าสมมุติว่าเพื่อนๆซื้อผ่านลิงก์นี้ ผมจะได้ค่าแนะนำนะครับ เงินค่าแนะนำที่ได้ ส่วนหนึ่งก็จะมาทำโปรเจกต์แบบนี้นะครับ ที่เอาไว้ใช้สอนนะครับ ซื้อธีมมาแล้วก็เอามาใช้สอนกับเพื่อนๆได้ จะได้ใช้งานเป็นนะครับ แล้วก็ใช้งานได้เต็มประสิทธิภาพนะครับ โอเค ตรงนี้นะครับก็ 59 เหรียญนะครับ ก็กดซื้อเลยนะครับ ก็กด add to cart ไปนะครับ หรือว่าจะกด buy now เลยก็ได้นะครับ ตรงนี้เขาบอกว่า extend support นะครับ ก็ไม่ต้องเพราะว่ามันต้องบวกอีก 17 เหรียญนะครับ ผมก็กดโอเค go to checkout นะครับ แบบนี้ได้เลยเนาะ จะมีบัตรเครดิตก็ได้นะครับ หรือว่าจะเป็นผ่าน PayPal ก็ได้นะครับ อันนี้เขาบอก create account นะครับ ผมก็บอกว่า fst how to แบบนี้นะครับ last name เป็นนามสกุลผมนี่แหละ ครับอีเมลก็ imw@okd.com นะครับแบบนี้ agree นะครับกดไปนะครับ แล้วกด next billing detail นะครับเขาก็บอกว่า username อะไรนะครับ ก็บอกว่า fst แบบนี้ก็ได้เนาะ password นะครับ โอเค เป็น password ที่เราจำได้นะครับ แบบนี้เนาะ ชื่อไม่ถูกไม่ผิดนะ <laughs> ถ้ากดโอเค not a robot นะครับ จากนั้นก็ create account แล้วก็ continue นะครับ ที่เขาให้ create account นะครับ เพราะว่า 1 ก็คือในส่วนของตัว username password นะครับ เขาจะส่งมาให้นะครับ นี่ผมกด save ไปก่อนเนาะ create account นะครับ เรียบร้อย company name นะครับ ผมก็บอกว่า OKD ไม่มีไม่ใส่ก็ได้นะ ครับประเทศไทยนะจ๊ะ ครับ address นะครับ เรามี address อยู่แล้วเนาะ14 city บางกอกไหมแบบนี้นะครับก็ save and continue ไป Payment detail นะครับเขาก็บอกว่าจะให้จ่ายแบบไหนดีนะครับ อันนี้ก็คือ create account แล้วเรียบร้อยนะครับ billing ก็คือไปที่เท่านี้ นะครับ select method จะจ่ายด้วยวิธีการไหนดี ผมเลือกเป็น ถ้าใครเป็นบัตรเครดิตนะครับ ก็กรอกเป็นบัตรเครดิตก็ได้นะครับ แต่ว่าถ้าใครเป็น PayPal ก็ เลือกเป็น PayPal นะครับ อันนี้ผมเลือกเป็นอะไรดีนะเอา PayPal แล้วกันนะครับ ก็ your order นะครับ มันจะมีฟรี 2 เหรียญนะครับ ก็คือชาร์จไปเลยเนาะ ก็คือ 61 เหรียญนะครับ ผมก็ check out with PayPal ตรงนี้นะครับ อ่ะ ในกรณีถ้าเป็น PayPal นะครับ กด check out with PayPal ก็น่าจะไปหน้า PayPal เนาะ อ่ะ ในกรณีถ้าสมมุติว่าเป็นบัตรเครดิต อ่ะทำให้ดูเลยนะครับ 2 อัน <laughs> ก็ใส่ card number ไปนะครับ expire date แล้วก็ CCV ก็คือข้างหลังเลขบัตรเครดิตนะครับ ก็บวกเหมือนกันนะครับตรงนี้ งั้นเป็น PayPal ก็ได้นะครับ เพราะว่ามันเป็นตังที่มีอยู่แล้ว นี่ ก็ check out with PayPal นะครับ แบบนี้ อันนี้แล้วแต่จะเลือกนะครับว่าจะใช้แบบไหนเนาะ ของผมก็เป็น PayPal นะครับ ตัวนี้ มันก็จะพามาเข้าสู่ระบบนะครับ ผมก็เลือกเป็นยอดคงเหลือ PayPal นะครับ แบบนี้ ใช้ยอดคงเหลือ PayPal ของฉันนะครับ ก็คือตรงนี้นะครับ ยอดคงเหลือ PayPal USD TSB หน้าหลักนะครับ อันนี้ โอเค ก็กดชำระเงินไปเลยนะครับ นี่เขาก็บอกว่าส่งเมลไปแล้วนะที่ iamwokd.com นะครับ confirmation link นะครับ just click access to your download นะครับ โอเค เราก็ไปที่อีเมลของเรานะครับ ผมก็จะไปเมลผมเนาะก็ไปที่อันนี้นะครับ เข้ามาแล้วเรียบร้อยนะครับ เขาก็บอกว่า install WordPress เรียบร้อยเนาะหลังจากที่เราทำการติดตั้งไปแล้วนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็บอก welcome นะครับ ก็คือในส่วนของตัวElementor นะครับหรือว่าตัวธีมของเราเนาะ ตรงนี้ก็คือ confirm นะครับ ก็คลิก confirm your email ไปเลย ก็คอยเขาโหลดแป๊บหนึ่งนะครับ เรียบร้อยนะครับ พอมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ยเขาก็จะบอกว่าหน้านี้ก็จะเป็นหน้าดาวน์โหลดธีมของเรานะครับ นี่อันนี้นะครับ ให้ ชื่อตามที่เราตั้งเลยนะ นี่แบบนี้เห็นไหมครับ เราก็ทำการดาวน์โหลดธีม Flatsome ของเรามาได้เลยเนาะ ดาวน์โหลด all file and document นะครับ เขาก็เราดาวน์โหลดมาเก็บแล้วเนาะ 11.5 เมกนะครับ อันนี้เรียบร้อยแล้วเนาะ ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับ ในขั้นตอนการซื้อนะครับ ก็ดาวน์โหลดมาได้เรียบร้อยแล้วเนาะ โอเค จากนั้นนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการติดตั้งตัวธีม Flatsome กันในวิดีโอต่อไปนะครับสำหรับท่านไหนที่ซื้อผ่านลิงก์มาก็ขอบคุณมากนะครับ เดี๋ยวเราจะได้มีโปรเจกต์ดีๆแบบนี้ต่อไปอีกนะครับ สำหรับวิดีโอนี้เรียบร้อยแล้วขอบคุณนะครับหวังว่าจะทำตามกันได้ทุกคนนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ